ขอทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากทาง CBN Thailand นะครับ
ก็เริ่มมีคุยกับเพื่อนผู้ชาย เราก็หวังใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละ มันอาจจะพัฒนาขึ้นมาเป็นครอบครัว แต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ ประกอบกับหนี้บัตรเครดิตที่ยังมีอีกหลายแสน หวานป่วย เรียกว่าเป็นการป่วยแบบฉับพลัน อยู่ๆหวานได้ยินเสียงที่ได้เป็นความปรารถนาดี แต่เป็นเสียงที่บอกว่าคนอื่นคิดไม่ดีกับหวาน หวานป่วยเป็นซึมเศร้าแบบเฉียบพลัน ถึงขั้นทำงานไม่ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ หวานเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะ หวานก็ถูกคุณลุงคุณป้าพาไปเลี้ยงดู รวมถึงพี่ชายพี่สาวเนี่ย แต่ละคนก็คือแยกย้ายกันไปอยู่ พี่สาวหวานก็ไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง ส่วนพี่ชายหวานก็ไปอยู่ในความดูแลของฝั่งญาติญาติคุณแม่ เราสามพี่น้องก็เหมือนกับว่ากระจัดกระจายกันอยู่ หวานรู้สึกว่าหวานเติบโตมาในบ้านของคุณลุงคุณป้าเนี่ย คุณลุงคุณป้าดูแลหวานดีมาก ดูแลหวานดีทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่ เสื้อผ้าที่ใส่ หรือว่าการศึกษาที่ท่านดูแลหวานอย่างเต็มที่ จนหวานเป็นวัยรุ่นนะคะ หวานก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่มีความรัก เริ่มมีผู้ชายเข้ามาจีบ เริ่มมีความสัมพันธ์แบบเป็นวัยรุ่นเนาะ พอเข้ามหาลัยเนี่ยหวานมาเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ เริ่มมีอิสระ ตอนนั้นก็คือเริ่มมีเพื่อน เริ่มมีสังคมที่เป็นสังคมเมือง แล้วก็มีมีแฟน หวานเนี่ยมีคนคุยตลอดเลย มีคนเข้ามาแล้วก็เข้ามาคุยด้วยตลอด เราก็คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนเหงาคนนึงโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ละคนก็คบประมาณสามเดือนบ้างหกเดือนบ้าง พอเรารู้สึกว่า เอ้ย ช่วงมันอาจจะหมดโปรโมชั่นใช่ไหมคะ เริ่มรู้สึกว่า โอ้ ทำไมเราต้องปรับอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาทำไมรู้สึกไม่ถูกใจเราไปหมดเลยอย่างเงี้ย พอสามเดือนหกเดือนปุ๊บเราก็เลิก เป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายปี ตั้งแต่ชีวิตมหาวิทยาลัย เรียนจบทำงาน ก็มีความรักแบบรักๆเลิกๆ พอหวานจบที่มหาวิทยาลัยหวานก็มาเป็นเซลล์ ในช่วงที่เป็นเซลล์เนี่ยด้วยความที่หวานเนี่ยบ้านพักเนี่ยอยู่ที่ถนนสุขุมวิทมันก็รายล้อมด้วยห้างหรูๆชีวิตทำงานเป็นเซลล์เนี่ยก็อยู่แถวๆในใจกลางเมืองนี่แหละค่ะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นเซลล์เนี่ยก็เขาเรียกว่ามีชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ที่คนเมืองใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่หวานไม่เคยเห็นมาก่อน หวานมารู้จักแบรนด์เนมอาหารดีๆมื้อละหลายร้อยเนี่ยก็คือตอนที่มาอยู่ที่กรุงเทพ เงินเดือนเซลล์หรูหรามากค่ะ <laughs> หวานไม่เคยคิดมาก่อนว่าเด็กจบใหม่แล้วก็มาทำงานเป็นเซลล์แล้วก็ขยันทำงานแล้วก็ได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้าเซลล์เนี่ย รายได้มาจากระดับเดือนหนึ่งครึ่งแสน หวานแทบไม่ได้ทำอาหารกินหรือว่ากินข้าวข้างทางเลย หวานก็ไปกินข้าวตามห้างคนเดียวบ้างไปกับเพื่อนบ้าง ไปกับแฟนบ้าง เริ่มใช้เงิน เดือนชนเดือน แล้วมันก็พัฒนามาเป็นเริ่ม สมัครบัตรเครดิตจนสุดท้ายเนี่ยมีบัตรเครดิตอยู่ประมาณสิบสองใบในมือ หวานรูดเต็มวงเงินเลยค่ะ <laughs> ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ห้างอาหารการกินไปเที่ยวต่างประเทศ จนรู้ตัวอีกทีนะคะ ทำงานจนประมาณเกือบๆ เจ็ดแปด ปีแล้ว ไม่มีเงินเก็บเลย ความรักก็รักๆเลิกๆรักๆเลิกๆโดยที่ไม่รู้ตัวเองว่า เออตัวเอง ตัวเองอยากที่จะมีเป้าหมายอะไรในชีวิต เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมีครอบครัวลึกๆในใจ เราปรารถนาที่จะมีความสุขในชีวิต เราเริ่มที่จะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาเข้าสังคมที่เราคิดว่าสังคมดีๆสังคมหรูๆหน่อย เพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น หรือว่าไปเที่ยวเพื่อที่จะเติมเต็มในส่วนที่เรารู้สึกเหงาเรารู้สึกเราไม่มีประสบการณ์เราก็ไปเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ทำให้หวานรู้ว่าหวานต้องการอะไรในชีวิตจริงๆจนสุดท้ายเนี่ยหวานมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ประมาณ หลายแสน จ่ายขั้นต่ำมาหลายปี จนมีวันหนึ่งหวานรู้สึกว่า เหมือนพระเจ้าเรียก บอกว่ากลับมาหาพระเจ้าเถอะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่านั่นนั่นใช่ใช่สิ่งที่พระเจ้าเรียกหรือเปล่า มีสิ่งหนึ่งที่เราถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจริงๆเรารู้สึกเราอยากมีครอบครัวนะ แต่เราไม่กล้าเลยที่จะคบกับใครนานๆ พอพอช่วงเวลาที่เริ่มรู้สึกความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่ามีปัญหากันเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย คนนี้เนี่ยเขารับเราไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเราทำอะไรแย่ๆเนี่ยเขาจะรับเราไม่ได้ เราเริ่มมาคิดถึงตัวเองว่า มันมีอะไรที่มันเป็นปัญหาภายในใจเราหรือเปล่า เราผิดปกติอะไรหรือเปล่าทำไมเราเราคบใครก็ไปไม่รอดแล้วชีวิตเราก็เหมือนกับวิ่งหาอะไรอยู่ตลอดเวลาเลย จนมาวันนึงนะคะ ก็เลยเริ่มไปปรึกษาพี่ที่รู้จักกันที่เป็นพี่ที่คริสตจักร บอกเขาว่าเรามี เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากที่จะมีครอบครัว แล้วก็มีคนเข้ามานี่แหละแต่ว่า เราวนเวียนอยู่เหมือนเป็นวนลูป สามเดือนหกเดือนเลิกสามเดือนหกเดือนเลิก มัน มันเป็นอะไร พี่คนนี้เขาเรียนด้านจิตวิทยามา ในช่วงเวลาที่ได้คุยกับเขานะคะประมาณแค่ครั้งเดียวเลย สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้หวานเห็นว่าอ๋อจริงๆลึกๆภายในใจของหวานเนี่ยหวานกลัว กลัวไปหมดจนรู้สึกว่า งั้นเราไม่เอาดีกว่า เราอยู่คนเดียวก็ได้เราชีวิตไปกินไปเที่ยวเราก็มีความสุขได้ เราเอาส่วนอื่นมาเติมเต็มชีวิตของเราทั้งๆที่ลึกๆในใจเนี่ยเราปรารถนาที่จะมีครอบครัว แต่เรากลัว แล้วเราก็พยายามที่จะจบความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ก่อนที่มันจะไปต่อ พอหลังจากปรึกษาพี่คนนี้เนี่ยหวานก็กลับมากลับมาที่บ้านตอนนั้นก็คือได้รู้จักพระเจ้าแล้วเป็นคริสเตียนไปโบสถ์แล้ว แต่ว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะก็ยังใช้ชีวิตหรูหราเหมือนเดิมแล้วก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ กับเพศตรงข้ามเหมือนเดิมประมาณนี้ จนกลับมาอธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าเราอยากที่จะ ให้พระองค์ดูแล ชีวิต เราอยากจะมีครอบครัว เรารู้แล้วว่านี่เป็นความกลัว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง หวานเปิดเพลงในคลื่นวิทยุที่เป็นคลื่นวิทยุของ คริสเตียน เนื้อเพลงมันประมาณว่า ถ้าเราอยากที่จะมีชีวิตใหม่ ให้เราปล่อยมือออกจากที่ขับรถแล้วให้พระองค์เนี่ยเป็นคนกุมชีวิตของเราเอง ขอแค่ให้เราปล่อยก่อน หวานก็เลยบอกพระเจ้าว่า โอเคพระเจ้า หวานจะปล่อยจริงๆในสิ่งที่หวานกลัวเนี่ยหวานขอให้พระองค์ทรงช่วยให้ หวานก้าวผ่านความกลัวนี้ไปแล้วก็เชื่อในพระองค์ว่าพระองค์จะสามารถ reset ชีวิตใหม่ของหวานได้ พอหลังจากวันนั้น ก็เริ่มมีคุยกับเพื่อนผู้ชายเริ่มที่จะเปิดใจว่าอะ ถ้างั้นคุยกับอีกคนที่เข้ามาแล้วกันเป็น เป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน เราก็หวังใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละ มันอาจจะพัฒนาขึ้นมาเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวเป็นสามีหรือว่ามีลูกตามที่เรารู้สึกว่าเราเราปรารถนาที่จะมีได้ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ เราอาจจะคบกันแล้วก็เราพยายามที่จะปรับกันแล้วแต่ว่าสุดท้ายเราไปไม่ถึงตรงนั้น ก็เลยเลิกกัน พอหลังจากเลิกกันเนี่ยหวานคิดว่าหวานอาจจะเสียใจมาก ประกอบกับ หนี้บัตรเครดิตที่ยังมีอีกหลายแสน หวานป่วย เรียกว่าเป็นการป่วยแบบฉับพลัน อยู่ๆหวานได้ยินเสียงที่ ไม่มีใครพูด แต่เป็นเสียง เสียงที่ไม่ได้เป็นความปรารถนาดี แต่เป็นเสียงที่ บอกว่าคนอื่นคิดไม่ดีกับหวาน หวานป่วยเป็นซึมเศร้าแบบเฉียบพลัน ถึงขั้นทำงานไม่ได้ คนรอบข้างเนี่ยต้องโทรไป คนรอบข้างพยายามที่จะช่วยดูแลแล้ว พยายามไปหาหมอก็แล้ว แต่มันเป็นอาการป่วยที่หนักมาก ชนิดที่เรียกว่า หมอต้องขอให้อยู่ที่โรงพยาบาลและจับฉีดยา จนสุดท้ายหมอบอกว่าคุณต้องติดต่อญาตินะ เพื่อที่จะให้เซ็นเอกสารบางอย่างในการรักษา ตอนนั้นก็คือหวานทำงานไม่ได้แล้ว พี่ชายหวานบินมาจากเชียงใหม่ เพื่อที่จะมาเซ็นใบลาออกแทนหวาน ดำเนินการทุกอย่าง เก็บข้าวเก็บของเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่มีอยู่เป็นสิบลังในบ้านเนี่ยค่ะ ทุกๆคนช่วยกัน แล้วก็หวานก็ถูกพาไปที่เชียงใหม่ ที่ที่พี่ชายอยู่ ตอนนั้นหวานมีหนี้อยู่สิบกว่าใบ พี่ชายไม่เคยรู้เลย ไม่เคยมีใครรู้เลย พี่ชายตกใจมาก เพราะว่า ชีวิตภายด้านนอกเนี่ยน้องดูดีตลอดเลย น้องมีงานงานที่ทำที่ดี น้องดูเป็นคนพูดจาดี น้องดูไม่มีปัญหาด้านไหนเลย แต่ว่าน้องมีหนี้และน้องกำลังป่วย หวานจำไม่ได้แน่ชัดว่าหนี้อยู่กี่แสน แต่เป็นกลมๆก็อาจจะประมาณครึ่งล้าน ณ ตอนนั้นหวานไม่มีเงินเก็บเลย เพราะว่าหวานใช้เงินเดือนชนเดือน แล้วก็จ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำตลอด แต่ว่าในวันที่ หวานต้องออกจากงาน กลับไปอยู่ที่เชียงใหม่ ไม่มีงานทำ พระเจ้าให้ หวานมีเงินเก็บตัวหนึ่งที่เคยทำบริษัทเก่าที่เป็นเซลล์เนี่ย บวกกับความ เมตตาของเจ้าของบริษัท แม้ว่าหวานจะทำงานไม่ถึงปี ไม่ครบปี ไม่สมควรที่จะได้รับโบนัส แต่ด้วยตัวเงินเก็บตัวเนี้ย มันสามารถที่จะทำให้หวานปิดหนี้ได้ ชีวิตหวาน reset ใหม่จริงๆ เริ่มต้นใหม่ที่เชียงใหม่ ด้วยเงินศูนย์บาทไม่มีอะไรเลย การงานไม่มี เป็นคนตกงาน แล้วหวานก็เริ่มต้นใหม่ พอหลังจากหวาน รักษาการป่วย ที่ตอนแรกคุณหมอหลายๆที่บอกว่าหวานน่าจะต้องกินยาอยู่ประมาณสักสองปีเป็นอย่างต่ำ เนื่องด้วยอาการป่วยเฉียบพลันของหวานเนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นเห็นเสียงได้ยินเสียงมันค่อนข้างรุนแรง แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้หวานกินยาอยู่แค่ไม่กี่เดือน แล้วพระเจ้ารักษาหวานให้หายสนิท หวานสมัครงานแล้วก็หวานได้ทำงานที่ใหม่ ที่ที่หวานปรารถนาที่จะรับใช้พระเจ้า หวานได้ทำงานที่ CBN Thailand ในบทบาทใหม่ ด้วยค่าตอบแทนที่อาจจะไม่หวือหวาเท่าเดิม แต่หวานมีเงินเก็บ ไม่น่าเชื่อว่าตลอดเวลาที่หวานทำงานเป็นเซลล์เงินเดือนครึ่งแสน โบนัสออกทีหลายๆแสนเนี่ย หวานไม่เคยมีเงินเก็บเลย หวานเป็นหนี้อย่างเดียว แต่เมื่อพระองค์ reset ชีวิตหวานใหม่ พระองค์เปลี่ยนหวานด้านในด้วย และยิ่งกว่านั้นเนี่ย พระองค์ให้สิ่งที่หวานรู้สึกว่าหวานปรารถนามาตลอดคือครอบครัว แล้วหวานก็ไปเจอความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม หวานใช้เวลาในการที่จะอธิษฐาน หวานแอบดูเขาบนโซเชียล แล้วก็ได้ยินมาจากคนอื่นว่าเขาเป็นใคร เขารับใช้พระเจ้าอย่างไร หวานอธิษฐานอยู่หนึ่งปี โดยที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่เคยได้เล่าให้ใครฟังเลย แต่หวานอธิษฐานอย่างเดียวหนึ่งปีบอกว่า พระเจ้าเขาอยู่คนละจังหวัดกับหวาน หวานอยู่ ตอนนั้นหวานอยู่เชียงใหม่ เขาอยู่กรุงเทพ ไม่มีโอกาสที่ได้เจอกันเลย ไม่ได้รู้จักใครกล้าพอที่จะบอกว่าแนะนำให้หน่อย แต่ว่าครั้งเนี้ยความรักครั้งนี้หวานอยากที่จะให้พระเจ้าเป็นคน เป็นคนนำในชีวิตหวานจริงๆ หวานขอไม่ทำอะไรเลย หวานขออธิษฐาน จนเกือบจะครบหนึ่งปีเต็ม อยู่ๆสามี ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จักอะไรกันเลยนะคะ เขาก็มาทำงานรับใช้ที่เชียงใหม่ นั่นเป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสได้รู้จักกันหวานรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย หวานมองหาบางอย่างที่เติมเต็ม หวานอาจจะมาจากครอบครัวที่มีปัญหา ครอบครัวที่ทำให้หวานหวาดกลัว หวานรู้สึกหวาดกลัว แต่พระเจ้า reset ชีวิตหวานจริงๆ หวานได้พบเจอความรักครั้งใหม่ และเป็นความรักที่รู้สึกเลยว่าในครั้งนี้เนี่ย แม้มันจะมีปัญหาขึ้น แม้มีความไม่เข้าใจขึ้น แต่หวานไม่กระโดดหนีแล้ว หวานไม่ได้สละเรือหนีก่อน บอกเลิกหรือว่าขอที่จะยุติความสัมพันธ์ แต่เป็นความรักที่หวานปรารถนาที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะทำความรักครั้งนี้ให้ดีขึ้น นี่เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่คบใครเป็นระยะเวลานานจนลงท้ายแต่งงานกัน หวานขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าไม่เคยปล่อยมือชีวิตของหวาน ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง แต่ว่า เมื่อถึงวันที่ เรายอมกับพระองค์ พระองค์ reset ชีวิตหวานใหม่ จากคนที่ไม่เคยมีบ้านของตัวเอง ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลย มีแต่หนี้ มีแต่ปัญหาในด้านความสัมพันธ์ แต่พระองค์ให้สามี ให้ครอบครัว ให้ลูกสาวที่น่ารัก และพระองค์ก็ ทำให้ ชีวิตเนี่ยได้กลับคืนมา เป็นชีวิตที่เมื่อมองกลับไปไม่น่าเชื่อเลยว่า เราจะมีวันนี้ได้ แล้วหวานก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับสามี เราเริ่มอย่าง สัตย์ซื่อ เราบอกกับเขาว่าเราเคย ป่วยมาก่อน เราเคยผ่านปัญหามาก่อน เมื่อถึงวันที่คนที่พระเจ้าจัดเตรียมเนี่ย เราขอบคุณที่พระเจ้าก็ให้เขาได้เข้าใจเราในแบบที่เราเคยเป็น และมองไปข้างหน้าด้วยกันว่าพระเจ้าจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งคู่ให้ดีขึ้นได้อย่างไร หวานรู้สึกว่าถ้าไม่มีพระเจ้า ชีวิตหวานก็คงจะยังคบๆรักๆเลิกๆอยู่ แล้วก็คงจะจมอยู่กับปัญหาหนี้ ที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรือไม่กล้าบอกใคร ถ้าเกิดพระเจ้าสามารถที่จะ reset ชีวิตหวานได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิดพลาด ก้าวพลาด ตัดสินใจพลาด หรือว่ามาจากครอบครัวที่เป็นแบบไหน หากวันนี้พระเจ้า reset ชีวิตหวานได้ ให้หวานสามารถที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น มี คนที่อยู่ข้างๆที่เป็นสามีที่คอยเสริมสร้างกันเช่นนี้ได้ พระเจ้าก็สามารถ reset ชีวิตของคุณได้เหมือนกัน หากคุณกำลังรู้สึกแตกสลาย รู้สึกอยู่ในปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินหนี้สินปัญหาด้านสุขภาพ คุณอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่มีทางออก ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไง แต่หวานเชื่อว่า ถ้าเราบอกพระเจ้า เราอธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์ทรงฟัง และพระองค์ก็จะช่วยเรา เหมือนกับที่พระองค์ช่วยหวานเหมือนกัน
ถ้าคุณต้องการให้พระเจ้า reset ชีวิตคุณ หรืออยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น inbox ที่ CBN Thailand หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง